และแล้วเรื่องราวของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็กลับมาอยู่ในหน้าปัดความสนใจของสาธารณชนอีกครั้งเมื่อคณะรัฐมนตรีประกาศแต่งตั้งจุ๊บจิ๊บนางสาวธนพรศรีวิราชซึ่งเป็นภริยาร้อยเอกธรรมนัสให้เป็นข้าราชการการเมืองในตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีหลังจากที่คุณนายรัฐมนตรีเดินสายออกงานคู่สามีบ่อยๆและเมื่อย้อนไปดูความร่ำรวยของตัวภริยาและของตัวร้อยเอกธรรมนัสเองพบว่ารวมเกือบ800ล้านบาทโดยข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรณีเข้ารับตำแหน่งจำนวน 414 รายในวันที่ 22 สิงหาคม 2562 ที่ผ่านมาโดยร้อยเอกธรรมนัสมีทรัพย์สิน 644 ล้านบาทประกอบด้วยเงินสด 300,000 บาทเงินฝาก 168 ล้านบาทเงินลงทุน 13 ล้านบาทที่ดิน 98 ล้านบาทโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง 50 ล้านบาทยานพาหนะ 62 ล้านบาทสิทธิและสัมปทาน 92 ล้านบาททรัพย์สินอื่นๆอีก 157 ล้านบาทอาทิพระสมเด็จบางขุนพรหมมูลค่า 10 ล้านพระรอดลำพูนพร้อมตลับทองฝังเพชรพระกิ่งชัยวัดเนื้อทองคำหลวงปู่ทวดรุ่นหนึ่งพระยอดธงรวมทั้งมีนาฬิกาหรูหลายยี่ห้อแหวนเพชรปืน 7 กระบอกกระเป๋าแบรนด์เนม 12 ใบและมีหนี้สินจากเงินกู้จากธนาคารและสถาบันการเงินอื่น 59 ล้านบาทส่วนภรรยาคนแรกนางอริสราพรหมเผ่าคู่สมรสมีทรัพย์สิน 189 ล้านบาทประกอบด้วยเงินฝาก 10 ล้านบาทเงินลงทุน 18 ล้านบาทที่ดิน 100 ล้านบาทและอื่นๆบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะมีทรัพย์สินจากสิทธิ์และสัมปทาน 31 ล้านบาทไม่มีหนี้สินโดยร้อยเอกธรรมนัสและนางอริสราและบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะมีทรัพย์สินรวม 866 ล้านบาทมีหนี้สินรวม 73 ล้านบาทรวมมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน 792 ล้านบาทขณะที่คู่สมรสอีกคนคือธนพรศรีวิราชเธอมีทรัพย์สิน 63 ล้านบาทประกอบด้วยเงินฝาก 14 ล้านบาทเงินลงทุน 4 ล้านบาทที่ดิน 9.5 แสนบาทโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง 5 แสนบาทยานพาหนะ 14 ล้านบาทสิทธิ์ตามวงเงินประกันชีวิต 4 แสนบาททรัพย์สินอื่น 28 ล้านบาทมีหนี้สิน 5 ล้านบาทรวมมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน 57 ล้านบาทนอกจากนี้ร้อยเอกธรรมนัสยังแจ้งมีบุตรในสมรส 2 คนบุตรนอกสมรสที่รับรองแล้ว 5 คนรวม 7 คนและให้ประจวบเหมาะกับข่าวการแต่งตั้งภรรยาร้อยเอกธรรมนัสก็ปรากฏข่าวสื่อออสซี่คว้ารางวัลข่าวยอดเยี่ยมในรางวัลเลสแคนเนดีประเทศออสเตรเลียหลังตีข่าวธรรมนัสแจ้งสภาปมขนแป้งและในเวลาไล่เรียกกันก็เป็นเรื่องราวของร้อยเอกธรรมนัสส่งน้องชายนายอัคราพรหมเผ่าจากกลุ่มฮักพะเยาลงชิงชัยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาและย้อนไปไม่นานเมื่อเดือนกันยายน 2563 ที่ผ่านมาร้อยเอกธรรมนัสจรดปากกาแต่งตั้งนายหิมาลัยหรือพันโทหิมาลัยผิวพันธ์หรือเสหิมาลัยอดีตนายทหารคนดังผู้กว้างขวางและนายไพรอดีตสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์และอดีตนายกเทศมนตรีหาดใหญ่เป็นคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างไรก็ตามหลังจากภรรยาร้อยเอกธรรมนัสได้รับแต่งตั้งไม่ทันไรทัวร์ลงรัฐบาลอย่างท่วมท้นและน่าจะเป็นการตอกย้ำถึงช่วงขาลงของรัฐบาลลุงอย่างเด่นชัดที่สุดนั่นเอง